วันที่ 29 มีนา 69
ผมก็อยากให้อุ๋งอิ๋งไปบ้านเหมือนกันเพราะไม่ค่อยได้ไปชัยภูมิจ้างแล้ว
ลงทุนอีกแล้ว
ลงทุนอีกแล้ว
วันที่เท่าไหร่
25 พฤศจิกายน 69
มูฮัมเป็นบาบอล
อย่าได้ลื่นกัน
อยากให้อุ๋งอิ๋งไปบ้านไหม
สุดยอด
ที่หาเงินอย่างเดียวตอนนี้
หาเงินอย่างเดียวว่าจ้างหมอลำสองคณะ
สวัสดีแล้วเจ้าภาพสวัสดีครับ มูจะเป็นบ้าสิพากันย่องกันนั่นสิบอกคู่กันนั่นสิ
เออ
แบบว่า
ครับเนาะ
เอาแม่เจ้ากาจ้างบ่เจ้ากาจ้างบ่สิบ่
เออ
สามหนังอยู่กันสามคนบ่มีหยังหลินนั่นสิแม่
เออไม่เรียน
เออบ่มีหยังหลินบ่มีหยังบอกกันเลยแบบ
พ่อเอกก็ยกหูกกกากเลย
บ้าย่องมาเนี่ย
เออ
จากคนละงานไปเลยจ้างครับ
สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับแม่บัวด้วยนะคะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกัน กับแฟนคลับแม่บัวชัยเดอะบัว JO2 Official ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปแม่บัว แล้วก็วันนี้แม่บัวมีเรื่องพี่น้องเมื่อคืนนี้มีเรื่องตื่นเต้น พอนนท์พอการ จ้างหมอลำกับว่าตื่นเต้นแล้ว เด็กเข้ามาแน่ พ่อเอกจ้างอีกพี่น้องปี 69 สามงานเลยค่ะ สามงานซ้อน จนว่าพ่อโจงงเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้น แทบช็อกว่าสั่นเพิ่นว่า พอนนท์แม่บีจ้างงานเดือนพฤศจิกายนปี 69 แต่พ่อเอกนะเพิ่นก็จ้างอยู่แล้วไอ้วันที่ 30 ตุลาเนาะปี 68 เนาะกฐินเพิ่นกลับไปจ้างปี 69 อีกพี่น้อง พ่อการชัยก็จ้างเดือนไอ้จ้างอีก บุญบ้านเจ้าของปีนี้พ่อการปีนี้มีนานี่ พ่อการจ้าง พ่อการชัยจ้างเดือนมีนาเนี่ย สาวน้อยลำเพลินโชว์ วันที่ 2ที่ 3 มีนาเนี่ย บุญบ้านพ่อการ แล้วทีนี้ปีหน้าปี 69พ่อการจ้างอีกจนว่าพ่อโจงงว่ามู่เจ้าเป็นอีหยังมาสั่นพี่หมอนอิงก็เลยบอกว่า วนกันอยู่แต่คนในวงก็พอแล้วคิวปีหนึ่งปีหนึ่งมาสั่นมันแมนอีหลีพี่น้อง แม่บัวก็อยากมีโมเมนต์นี่คือกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเบิ่งแล้วบ่ยิ้มแน่เมื่อคืนนี่ผู้ใดเบิ่งแล้วบ่ยิ้ม มันเป็นเรื่องที่ดีๆ ที่น่ารักเข้ามา มันมีแต่เรื่องยิ้มยิ้มให้ยิ้มเนาะไอ้เรื่องดราม่าเขาเจ้าสิว่าเขาจังใดกันเฮาก็บ่เว้าแล้วพี่น้องให้ผู้เพิ่นฮู้เพิ่นเว้าเนาะแม่บัวก็บ่ใครรู้เรื่องของเขาเจ้าบ่ใครอ่านบ่ใครได้เบิ่งเพราะว่าแม่บัวก็โฟกัสแต่เรื่องที่เฮาสนใจจังซี่นะเฮาก็พยายามบ่เบิ่งบ่อันนี้ก็เห็นซ้ำพี่น้องเห็นนั่นล่ะ เฮาก็บ่เว้าเฮาก็เว้าแต่เรื่องให้มันม่วนไปหน้าคิดดีทำดี ใครทำดีก็จะได้สิ่งดีๆบ่ว่าช้าหรือว่าไวพี่น้อง ไม่ว่าช้าหรือเร็ว ความดีก็จะกลับมาให้เราเห็น ผู้ใดเฮ็ดบ่ดี สิ่งบ่ดีก็สิคอยแสดงตัวตนออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปแช่ง อย่าไปว่าเขา เดี๋ยวเขาจะเห็น มันสิฮ้อนตัวออกมาเองเนาะพี่น้อง เนาะ เราก็ม่วนต่อไป ฟ้อนต่อไป คืนนี้แม่บัวก็เตรียมเดินทางแล้ว วันนี้ก็จะลงคลิปเร็วหน่อยนะคะ เตรียมเดินทางกลับยโสธร กลับไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งในวันพรุ่งนี้ วันที่ 15 วันลอยกระทงด้วย ผู้ใดสิไปพ้อเขาเจ้าสิจัดงานลอยกระทงวันที่ 15 จัดงานงานใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บัวจะไปเก็บบรรยากาศ สวยๆ เก็บภาพน้องอุ๋งอิ๋ง เก็บภาพพี่อ๋อมแอมมาให้ดูนะคะ สิไปเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันเห็นคลิปแม่บัวก็เปิดเข้ามาเบิ่งให้แม่บัวในเด้อจ้าเด้อเข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจ มากดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่บัวแน่ ให้แม่บัวได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป มื้อนี้แม่บัวก็จะลงคลิปเร็วหน่อย ไม่หาจังใดกะเจอกันก็แม่บัวหน้าเวทีก็ทักทายกันได้นะคะ เจอกันได้ทักกันได้แม่บัว จะไปหน้าเวทีน้องอุ๋งอิ๋งวันที่14เอ้ยวันที่15พรุ่งนี้นะจ๊ะวันนี้แม่บัวจะเดินทางแล้ว เจอกันเด้อค่ะ ยังไงเราก็ม่วนไปหนาค่ะ เพราะว่าชีวิตเรามีแต่เสียงเพลงเสียงลำลูกสาวพาลำพาม่วนพาฟ้อนฟ้อนไปเรื่อยๆฟ้อนไปหนาค่ะบ่มีเครียดบ่มีดราม่าอีหยังสำหรับแม่บัวยิ้มอย่างเดียว สนุกอย่างเดียวม่วนอย่างเดียว จวดอย่างเดียวค่ะ พี่น้อง ก็ดีใจเนาะพ่อนนท์พ่อการ พ่อเอกใครว่างเวลาไหนวันไหนก็ไปแล้วคอยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะจังใดกะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมมาเชียร์แม่บัวสวัสดีค่ะ